เบรกยอดฮิตที่ชอบไปอยู่บนรถแบรนด์อื่นอะยอดฮิตจริงๆนะครับสำหรับเบรกตัวนี้ และเจ้าเบรกตัวนี้วันนี้มันก็มากับเจ้า Porsche Panamera 4 E-Hybrid นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นปี 2017 เป็นเครื่องยนต์เบนซินผสมไฟฟ้านะครับออปชั่นมาครบๆ สิ่งเดียวที่ไม่ได้กดมาเพิ่มนะครับคือล้อก็ไปหาเปลี่ยนกันเอาเองนะครับเราไปดูจุดเด่นๆของเจ้าพานาคันนี้ดีกว่าก็คือหนึ่งเลยนะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า PDLS แล้วก็เจ้ารถคันนี้ครับมากับชุดแต่ง Sport Design Package นะครับเป็นสีดำเงาประตูก็เป็นประตู Smart Entry พร้อมกับเป็นประตูดูดด้วยนะครับภายในของเขาจะเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมนะครับพวงมาลัย multifunction Sport Chrono ตรงกลางมีมาให้นะครับหน้าจอระบบสัมผัสแอร์ปรับจากคอนโซลกลางทั้งหมดแล้วก็ได้เกียร์ PDK 8 speed มา ไม่แต่เครื่องเสียงยังเป็นเครื่องเสียงของ Bose เลยนะครับ ซึ่งเบาะสี่ตัวของเจ้าคันนี้ครับเบาะคู่หน้าจะปรับได้ถึง 14 ทาง memory 2ตำแหน่งนะครับ และเบาะคู่หลังปรับได้ถึง 8 ทาง มี memory มาให้อีก 3 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ แถมข้างหลังของเขาก็ยังมีจอมาให้นะครับ แถมแอร์นะครับยังปรับแยกนะครับ 4 โซน 4 ที่นั่งกันไปเลยทีเดียว ม่านหลังก็เปิดปิดไฟฟ้านะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ สปอยเลอร์หลังก็ยังเปิดปิดไฟฟ้าอีกด้วยนี่ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ กล้องรอบคันก็มีมาให้ใช้งานนะครับ ฝาท้ายก็ยังเปิดปิดไฟฟ้า แทบจะไฟฟ้าทั้งคันอยู่แล้วนี่มีม่านให้เห็น ที่เก็บของก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ เบาะแถวหลังก็พับลงมาได้ แล้วก็เจ้ารถคันนี้ครับเป็นรถที่ออกมาจากศูนย์ AAS โดยตรง ราคาอยู่เพียง 3,590,000 บาท กับเลขไมล์เพียง 120,000 กิโลเมตร warranty เลยอีก1ปีเต็มๆนะครับ หมดเดือน 1 ปี 2027 กันเลยทีเดียว ผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ข้างบนนี้หมดแล้วนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ